น้ำหมักหมึกสูตรทำเงินล้าน เทคนิคการทำน้ำหมักน้ำจุ่มหมึกสีสีสวยๆเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยให้หมึกสีสวยทำได้ง่ายๆและสร้างอาชีพให้เจ๊พู่มีวันนี้ได้ด้วยสูตรง่ายๆสามขั้นตอนสามส่วนผสมหลักๆเลย มันจะอร่อยอะหอม มาดูกันว่ามีอะไรบ้างจ้า หนึ่ง กระเทียมนะคะ โขกหยาบๆไม่ต้องละเอียดมาก สอง เกลือค่ะ เกลือนะ เกลือป่น เวลาเราล้างหมึกอะปั่นหมึกอะ เวลาเราล้างหมึกปั่นหมึกอะมันจืดสนิทมันไม่มีรสชาติ เราจะทำให้ปลาหมึกเรามันมีรสชาติอร่อยหรือว่านัวขึ้นมานิดนึงเราต้องใส่เกลือ แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ซีอิ๊วดำสูตรห้าตาเด็กสมบูรณ์ ใช้มา ยี่สิบ กว่าปี ไม่เคยเปลี่ยนใจไปหอไปซื้อยี่ห้ออื่น เออ นี่คือสิ่งสำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้สีสวยนั่นก็คือ สีเหลืองไข่นะคะ จะทำให้ปลาหมึกสีสวยเลย แต่หลายคนทำง่ายๆเนาะ หลายคนทำง่ายๆ หลายคนทำแค่นี้ มาดูกันค่ะ มันก็จะมีน้ำเปล่า อ่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปกะประมาณว่าเราจะหมักปลาหมึกได้อะนะ หลายคนทำง่ายๆทำแค่เนี้ย ทำแค่เนี้ย เนี่ย มันก็จะเป็นสีแบบเนี้ย เวลาเราไปแบบซื้อปลาหมึกที่ร้านก็จะเห็นสีอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาหมักหมึกอะถามว่ามันสวยไหม มันก็โอเคมันสวย แต่ว่ามันไม่หอม คนคนนะ มันก็จะเป็นน้ำแบบเนี้ย เนี่ย เป็นน้ำแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะหมักปลาหมึกให้ดู เดี๋ยวจะหมักหมึกให้ดูสีมันสวยไหม เฉพาะทำแค่นี้นะ มันก็สวยแต่ว่ามันไม่หอมอะทุกคน เนี่ย มันก็สวยแต่มันไม่หอม อืม มันก็สวยแต่มันไม่หอม แต่สูตรที่จะทำให้หมึกหอมและสวยนะ ความหอม <laughs> ทันไหม <laughs> สิ่งที่จะทำให้หอมและปลาหมึกน่ากินเพิ่มขึ้นนั่นก็คือกระเทียมใส่ไปเลยค่ะ ใส่แค่ไหนก็ใส่เข้าไป ที่ความชอบเรา อืม แล้วก็ปลาหมึกมันจืดสนิทใช่ไหม เราใส่เกลือเข้าไป เกลือนะคะ เกลือป่นค่ะ ใส่เข้าไป อืม และที่สำคัญนะคะ ซีอิ๊วดำนะ อย่าลืมเด็ดขาด ซีอิ๊วดำตาเด็กสมบูรณ์ใส่เข้าไป ถามว่าใส่เยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องเยอะมาก ถ้าเยอะมากมันก็จะน้ำมันดำปืดอะ ฉุนด้วยนะคะ นี่ ใส่เข้าไปนิดหน่อยอะค่ะ แค่เนี้ย คน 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 แล้วสีที่เราได้อะมันจะแตกต่าง แตกต่างตรงไหนรู้ไหม เก็บอันนี้ก่อน เนี่ย น้ำมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วสีมันก็จะได้แบบนี้ อืม แล้วเดี๋ยวเรามาหมักหมึกกัน ปลาหมึก เอาไปหมักเลย อันนี้คือเราทำขายจริงนะ หมักให้เพื่อนๆดูนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยกไปขายนะ เราจะยกไปขายนะ เราก็เลยหมักหมึกให้เพื่อนๆดูน้อย เพราะว่าเราจะออกตลาดแล้วก็ไปหมักที่ตลาดอีก ไปย่างที่ตลาดอีกนะคะ แต่ว่าเป็นสูตรจริงๆที่เราขายอยู่นะ แล้วก็เนี่ยเราจะได้ปลาหมึก แบบนี้เลย นี่เห็นไหมสีจะต่างกันนะ เห็นหรือเปล่า เนี่ย สีมันจะต่างกัน และความหอมมันก็จะต่างกันด้วยนะคะ เนี่ย สีสันแตกต่างกัน สีมันจะสวยขึ้นมาเลย แล้วก็มันจะมีความหอมของกระเทียม แล้วก็ความหอมของซีอิ๊วดำนะคะ จะทำให้หมึกเราอ่ะน่ากินนะ เนี่ย ใครที่มองหาสูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ก็สนใจนะคะ เอาไปทำตามได้ เพราะสูตรเนี้ยไม่สงวนลิขสิทธิ์ เป็นสูตรที่เจ๊พู่ขายมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดจนทุกวันนี้ยังขายอยู่ ก็ลองไปใช้ดูนะคะว่าสูตรนี้มันได้ผลจริงไหม แล้วเวลานั้นก็เดี๋ยวมาคุยกันค่ะ โชคดีนะคะเพื่อนๆขอให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยค่ะ